หืมเนื้อ cushion เยอะมาก นี่ทุกคนลง cushion เสร็จแล้วนะคะทางหน้า คือสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือผิวสวยมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันเน่นะคะ ก็วันนี้นะคะเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ ก็จะมาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากจะมารีวิวตัว cushion นะคะ ก็อันนี้นะคะแบรนด์นี้เขาเพิ่งออก cushion มาใหม่ค่ะทุกคน ปีที่แล้วเขาออกรองพื้นมา ปีนี้เขาออก cushion มาใหม่ค่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าแบรนด์อะไร นี่ อันนี้เลยค่ะของ Jovina นะคะ Everyday Perfecting Cushion Long Wear เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกค่ะ ก็หลายคนนะแบบใช้รองพื้นแล้วแบบประทับใจกับตัวรองพื้นของเขามากนะคะ ก็เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเออใช้แล้วแบบเฮ้ยก็โอเคนะใช้ดีอยู่ ก็เขาเอา cushion มานะคะ เราก็เลยแบบจะมาลองให้ทุกคนดูนะคะ ว่าตัวเนี้ยแบบดีหรือเปล่า คือเราเห็นบล็อกเกอร์หลายๆคนเขาแบบว่าเออได้ลองใช้กันแล้วนะคะ แล้วแบบเฮ้ยทุกคนก็บอกว่าดีนะอะไรเงี้ย ส่วนเราที่เออแบรนด์เขาไม่ได้จ้างอะไรเงี้ย เราก็จะรีวิวด้วยความจริงใจให้ทุกคนดูว่ามันดีจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องข้างในดูกันดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะคะ ก็ packaging นะทุกคนตัวกล่องก็เป็นกล่องกระดาษนะคะ ข้างนอกธรรมดา แล้วก็ข้างหลังเนาะก็จะเป็นแบบเอ่อวิธีการใช้อะไรเงี้ยนะคะ ข้างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเขียนตัวส่วนผสมต่างๆเงี้ยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกัน ตื่นเต้นมาก คือจะบอกว่าแบบไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย ก็วิ่งลงไปเอาเลยจ้ะ แล้วก็หยิบมารีวิวให้ทุกคนดูเลย โอ้ยร้อนมากเลยบอกเลย <laughs> เนี่ย เพราะเพิ่งได้เมื่อกี้เลย นี่นะคะ ตัวแพคเกจจิ้งเขานะทุกคนก็จะเป็นแบบสีขาวขอบทองอย่างนี้นะคะ อุ้ยมีความหรูหราอยู่ ข้างหลังนะคะ ก็จะมีชื่อสี อืม ตลับสวยนะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นไป แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ดูกอกแกกนะ ตลับดีเลยนะคะ เน่ใช้เบอร์ ศูนย์สี่ Natural นะคะ ก็อันเนี้ยลองดูตามที่ทางเพจนะคะ เขามีแปะเอาไว้ว่าอันเนี้ยแบบถ้าเกิดว่าเคยใช้รองพื้นสีนี้คือเน่ได้เคยใช้รองพื้นเบอร์ ศูนย์สอง เขาก็จะเทียบสีให้ดูว่าถ้าใช้รองพื้นเบอร์ ศูนย์สอง แล้วเราจะต้องใช้สีอะไร เน่ผิว เอ็น ซี สามสิบ นะคะ แล้วก็เขาแนะนำว่า cushion น่ะมันมีใช้เบอร์ ศูนย์สาม กับเบอร์ ศูนย์สี่ แล้วเน่คิดว่าใช้เหมาะกับเบอร์ ศูนย์สี่ มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจก็ลองปรึกษาทางแอดมินของทางเพจเขาก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่ ข้างในนะคะ ก็จะเป็นพับ ไหนขอดูพับหนึ่งแมท ขอดมก่อน อืม ก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ <laughs> เป็นกลิ่นของใหม่อ่ะ อืม นี่อันนี้นะคะ ก็ตัวพับเนาะ ก็จะเขียนตรงริบบิ้นตรงที่จับนะคะ เขียนว่า Jovina Cosmetic เนาะ แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวพับ ตัวฟองน้ำพับกัน นี่นะคะ ตัวฟองน้ำพับก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลย คือจะบอกว่าตัวฟองน้ำอ่ะมันนุ่มมากเลยนะทุกคน คือเนื้อมันดีอยู่นะ นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในนะคะ ก็เป็นเหมือน cushion ทั่วไปเนาะ นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในอ่ะแล้วก็มีซีลมานะคะอ่ะเรามาแกะด้วยกันทุกคน นี่ ข้างในนะคะก็จะเป็นตัวพับ หืมก็ฟองน้ำดูแบบนุ่มนิ่มนะทุกคนอันนี้เนาะ หุยนิ่มอ่ะ หุยนิ่มมากเลยอ่ะ คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะตัวเนี้ยมันแบบดึงๆอ่ะนึกออกไหม อืม อืมพอดีเลย อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปลอง cushion กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำเคลมจากทางแบรนด์โจวิน่าก่อนนะคะเขาบอกว่าอันแรกนะคะตัวเนื้อ cushion นะคะเป็น cushion กึ่ง matte บางเบาเกลี่ยง่ายค่ะแล้วก็ปกปิดไม่เป็นคราบนะคะผิวสวยธรรมชาติทั้งวันอันที่สองนะคะเขาบอกว่าเฉดสีตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกันหกเฉดสีค่ะอันที่สามเขาบอกว่าอันนี้อย่างที่เนตบอกไปนะคะมันจะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกนะคะก็ผสมสารป้องกันแดดเนาะอันที่สี่เลยเขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ก็คือไม่แพ้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีส่วนผสมของน้ำมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีการทดลองในสัตว์ด้วยค่ะโอ้ เลิศนะเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าตัวนี้นะคะมีส่วนผสมจากสารใบบัวบกค่ะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นทำให้ผิวเนี่ยเหมือนแบบหายใจได้แล้วก็อันที่สี่เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นจุดขายเลยก็คือมีเทคโนโลยี Blurring Effect นะคะแล้วก็มีส่วนผสมจาก Marshmallow Powder นะคะก็คือสองเทคโนโลยีตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเบลอรูขุมขนทำให้ผิวเรียบเนียนเหมือนผิวเด็กนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายตัวนี้เขาบอกว่าก็เป็นจุดขายของแบรนด์อีกเหมือนกันนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้มีสารสกัดจาก Astragalus membranaceus นะคะก็คือเจ้าสารสกัดตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาสมดุลในการผลิตน้ำมันบนผิวนะคะทำให้ตัวโจวิน่า cushion เนี่ยสามารถคุมมันได้ตลอดวันก็อันนี้นะคะเป็นคำเคลมจากทางแบรนด์เขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ แบรนด์เขาจะแบบว่าทำได้ตามที่เขาเคลมจริงๆหรือเปล่านะคะโอเคไปลองกัน Jovina Everyday Cushion ค่ะ ลองพับนิดเดียว โห ติดมาเยอะมาก เยอะไปปะ อุ้ยหรือว่ากดเยอะไปอ่ะกดเยอะไปแน่เลยทุกคนคือแบบเหมือนเนื้อ cushion คือเขาอัดมาให้เต็มมากอะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองก่อน เดี๋ยวเน่จะลงให้ดูฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเดี๋ยวเน่ลงฝั่งซ้ายให้ดูเนาะ หืมเนื้อ cushion เยอะมาก เยอะมากทุกคนแบบโหนี่ลงทางหน้าได้เลยอะ พับเดียวอะกดมาเยอะไปอะตายละ น้องคืออัดมาแน่นมากอะ คือสีผิวเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือพอดีกับผิวเนตเลยเนาะ อันนี้เนตก็ลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดปกตินะคะแบบที่ใช้เหมือนทุกวันเลย ไม่ได้ลง primer ลงอะไรเพิ่มเติมนะคะ หืมทุกคนคือมันใช้ได้เยอะมากเลยอะคือกดมาแบบ อันเดียวอะ แล้วคือเนี่ยคือจริงๆใช้ได้ทั้งหน้าเลย โอเคอันนี้ลงเสร็จแล้ว นะคะครึ่งหน้า อ่ะ โอเคอันนี้ข้างที่ลงแล้วด้วยโจวิน่านะคะแบบซูมใกล้ๆเลยอันนี้ไม่ได้ลงเนาะ อืมอันนี้ลงแล้ว อืม มันเลิศนะ ดีอ่ะอันนี้คือแบบประทับใจจริง คือลงไปแล้วแบบผิวสวยเลย อืมคือมันคือทางแบรนด์อ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะมีแบบความ matte ใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีความเขาเรียกอะไรไม่ได้ matte จนแบบ matte แห้งอ่ะคือลงไปแล้วแบบเหมือนผิวมันจะมีความแบบ glow glow นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวกรอยดำๆอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ tap เพิ่มนะคะเออถ้าถามเนตอ่ะมันลงง่ายจริงๆคือแบบ tap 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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือจริงๆจะบอกว่าแบบปั๊มเดียวอ่ะคือน่าจะลงทางหน้าได้เลยพอเมื่อกี้กดมาแล้วคือแบบอยากจะบอกทุกคนว่าคือมันเยอะมากแล้วมันยังมีแบบเหมือนเนื้อเนื้อ cushion อ่ะเหลือในพับเต็มเลยอ่ะเออคือแบบ แตะนิดเดียวอ่ะอันนี้คือมือหนักมากคือแตะไปแล้วแบบ กดออกมาเยอะมากเลยเนื้อน้องเยอะมากเลยบางเบาดีหืม เลิศนะเนี่ยรอบเนี้ย เอาจริงป่ะรู้สึกแบบประทับใจกว่าตัวรองพื้นนี่ค่ะเออรองพื้นว่าดีแล้วคือตัวเนี้ยดีกว่าอีกอะเออตัวนี้ชอบนะ ง่ายอะเหมือนช่วงนี้อิน cushion ด้วยมั้งแบบ รู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่ารองพื้นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่แค่รู้สึกว่าเหมือน cushion มันจะมีความแบบเนื้อมันจะแบบเบาๆแล้วก็บางเบากว่ารองพื้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนยคิดว่ามันน่าจะเซ็ตตัวละสีไม่ได้แบบ drop ลงไปนะคะ เออคือใช้แล้วแบบหน้าเหมือนแบบ bright ขึ้นแต่ไม่ได้ลอยเนี่ยทุกคนนึกออกปะเทียบกับคอ เพราะว่าเนตหน้ากับคอเท่ากันคือหน้ามันจะแบบเหมือน bright ขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบลอยนะอย่างเงี้ยก็ไม่นะอันนี้เนตยังไม่ได้ลงคอนะคะมาเดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งให้ดูค่ะ นี่ทุกคนลง cushion เสร็จแล้วนะคะทางหน้าคือ ลง cushion เสร็จใช่ปะแล้วสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือผิวสวยมาก คือเนี่ยดูดิ โอ้โห ต้องอวยยศจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยสวยอ่ะคือเหมือนแบบลงไว้ใช่ปะเนี่ยนี่ยังไม่ได้แต่งหน้านะนี่จ้า นางมีเงาจ้าทุกคนดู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  เอาสิ เวอร์ไหมล่ะ ลดมาก ประทับใจ <laughs> โอ้ชอบมากเลยอ่ะ โอเคอ่ะให้ดูผิวแบบลงไปแล้วแล้วเดี๋ยว ไปแต่งหน้าก่อนนะคะแต่งหน้าเสร็จก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเอาหน้าให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้อัปเดตหลังจากแต่งหน้าเสร็จเนาะหนึ่งชั่วโมงก็เนตแต่งหน้าตามปกตินะคะ อันนี้ไม่ได้ลงแป้งใดๆนะคะ วันนี้เป็น cushion โจวิน่าเพียวๆเลยล้วนๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงไฮไลท์แต่อย่างใดนะ ทุกคนที่เห็นเงาๆนี่คือ texture ของ cushion ทั้งนั้นเลยนะคะ ยกเว้นในส่วนของแก้มเนาะ แก้มเนตปัดเป็นแบบ blush on ผสม shimmer นะคะ สวยมากบอกเลยว่าผิวสวยมาก เดี๋ยวซูมหน้าให้ดูใกล้ๆดีกว่าค่ะ ว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วหน้าเป็นยังไงบ้าง มาจ้ามาจ้า อันนี้ซูมมาใกล้ๆนะจ๊ะหนึ่งชั่วโมงเนาะ นี่พัดลมมาอย่างกระถ่าย เอ็ม วี <laughs> ก็นี่นะคะเนี่ยอย่างที่บอกทุกคนเลยว่าผิวแบบเออเหมือนพอมันเซ็ตตัวเข้าที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคือแบบผิวสวยเลย นี่นะคะ ก็อันนี้นะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวอัปเดตหน้าให้ดูเรื่อยๆค่ะวันนี้เดี๋ยว เราจะออกไปทดสอบข้างนอกกันนะคะเดี๋ยวนี้จะออกไปข้างนอกวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจอีกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าแดดเปรี้ยงเลยค่ะ วันนี้แดดแรงมากเวอร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบข้างนอกกันประมาณน่าจะแปดชั่วโมงแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะออกไปกินข้าวกับแม่ด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวอัปเดตหน้าให้ดูเรื่อยๆค่ะ นี่อันนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะก็ออกมากินข้าวกับที่บ้านแล้วอัปเดตหน้านะคะเอาหน้ามาให้ดูอันนี้ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วก็ จะเห็นได้ว่ามันสวยอยู่เลย นี่เห็นไหมนั่งอยู่ข้างถนนเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่ารถผ่านไปมาเวอร์วังมาก นะคะ ดูดี เห็นปะ ยังไม่มีตรงไหนหลุดเลยนี่ก็ใส่แมสไปแป๊บหนึ่งนะคะก็เดินมาเอ้ยแบบใส่แมสประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็อัปเดตหน้าสวยอยู่ นี่วันนี้มากินชื่อร้านอะไรวะ มากินตำนัวนี่วันนี้มาถึงมหาชัยเลยนะคะโอเคเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรกินบ้างแล้วเดี๋ยวแบบโชว์กินกรุบกริบแต่ว่า ใดๆก็คือหน้ายังดี เดี๋ยวอัปเดตอีกทีตอนครบแปดชั่วโมงค่ะ
ใส่กะปิด้วยเนี่ย ไหวปะ ดูหน้าแต่ละคนดิ โห
แซลมอน อืม
สุดอะดูสี อย่าหาหยอกนะ
เผ็ดมาก
เสียงมัน เสียงมันเข้า หัวเขียวอ่ะ
ตำ ทะเล
ไม่เป็นไรฉันกินเสร็จแล้ว ยังไม่ทันได้ดูดได้อะไรเลย
กินแล้วมันคาวแมลงวัน
เผ็ดมาก อืมอร่อย ขอเผ็ดมาก แต่ว่า เดี๋ยวเรากินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน
กินเสร็จน้องอ่ะ
นี่อันนี้นะคะ ก็ครบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้เอาหน้ามาให้ดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะครบแปดชั่วโมง คือจะบอกว่าแบบยังสวยอยู่เลยอะทุกคน คือผิวแบบ เวอร์มาก ดูดิ ผิวแบบยังสวยอยู่เลย นี่คือแบบไฟห้องปกติเลยนะ เออ แต่ว่าก็มีแหละในส่วนของความมัน แต่ว่า คือมันก็แบบยังเงาอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยยังไม่มีอะไรหลุดเลยค่ะ ปากนี่คือก็คือเหลือแค่นี้ละ ไปกินส้มตำมาเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็น เวอร์มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวอัปเดตหน้าให้ดูอีกที ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้เจ็ดแล้ว น่าจะประมาณ แปดเก้า ชั่วโมง ถ้าจะถึงบ้านอีกทีนึง อัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ ก็มาปิดจบกันค่ะ วันนี้นะคะ ออกไปทดสอบทั้งหมดจนถึงตอนนี้นะคะ ก็สามทุ่มแล้วทุกคนเป็นเวลาเก้าชั่วโมงค่ะ วันนี้เก้าชั่วโมงที่เราทดสอบ cushion โจวิน่ากันนะคะ ก็มาดูผลลัพธ์กัน อ่ะ ให้ดูหน้าใกล้ๆหลังจากผ่านไปเก้าชั่วโมงเนาะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความมัน บนใบหน้านะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ cushion เลยอะถือว่าก็มันไม่ได้แบบเยอะมากนะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ยังแบบได้อยู่ อันเนี้ยคือเน้นไม่ได้มีการซับหน้าระหว่างวันใดๆ ไม่มีการเติมการ touch up อะไร แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกทุกคนไปว่าวันนี้นะคะเน้นไม่ได้เซ็ตแป้งฝุ่นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นผลลัพธ์จากการใช้ cushion โจวิน่าเพียวๆเลย แล้วก็ออกไปทดสอบให้ดูกันเก้าชั่วโมงเต็มๆนะคะ อ่ะ ดูหน้าใกล้แล้ว ที่ได้ดูกระจกอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เอ่อ ตัว cushion นะคะ ก็มีหลุดอยู่นะ แต่ว่าหลุดไม่ได้เยอะมากนะคะ จะเห็นได้บริเวณแบบเนี่ย ก็ช่วงตรงคางเงี้ย แต่ว่าตรงที่ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้หลุดเยอะมากเนาะ หน้าผากก็ไม่ค่อยหลุด พูดถึงตรงที่ใส่แมสอะ ก็หลุดแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ โดยรวมก็ถือว่ายังได้อยู่ ตรงแก้มใดๆ ถือว่าหลุดน้อยมากนะทุกคน เพราะสิ่งนี้คือ cushion เนาะ น้อยจริงๆ คือผลลัพธ์ดีจนแบบตกใจอะ อืม หน้ายังสวยอยู่เลย เนี่ยก็คือกินข้าวปากก็คือหลุดหมดแล้ว ดูสิ ส่วนเรื่องความมันเดี๋ยวเนตเอ่อซับมันให้ดูค่ะ ก่อนที่จะไปซับหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูแมสก่อนดีกว่า ก็อันนี้นะคะ วันนี้ อันนี้คือแมสที่เนตใส่มาทั้งวันเนาะ สำหรับวันนี้ คือติดน้อยมากอะทุกคน ข้างล่างอย่างเงี้ย น้อยมากเลยนะ แต่คือเราใส่อะเราก็คือใส่แมสปกติอย่างเงี้ย นึกออกใช่ป่ะทุกคนเราก็จะไม่แบบถูอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ตามปกติ แต่แบบเฮ้ยดีอะติดแมสน้อยมาก เหมาะมาก นี่ขนาดแบบไม่ได้ซับแป้งนะ ย้ำอีกทีอันนี้ไม่ได้ซับแป้งนะคะ แล้วก็มา ซับหน้ากันดีกว่า มาดูว่าที่เขาเคลมไว้นะคะว่าคุมมันแผ่นใหญ่เลยวันนี้ ที่เขาเคลมไว้ว่าคุมมันจะแบบว่าคุมมันได้ดีแค่ไหนเนาะ อ่ะ นี่นะคะ ซับมัน วันนี้ใช้แผ่นใหญ่ก็เกือบจะเต็มแผ่นอยู่นะทุกคน แต่ว่าก็ยังไม่เต็มนะ น่ะ หุยคุมมันได้ดีจริง เห็นปะ ดูดิ ยังเหลือตรงนี้อยู่เลยเนี่ย ขอบขอบ นี่นะคะ อันนี้ก็ซูมหน้าให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าผิวแบบยังดูสวยอยู่เลยนะ เอาจริงๆแค่แบบเติมปากอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แต่ว่าเนี่ยเห็นว่าตรงช่วงบริเวณแก้มเนี้ยข้างเนี้ยไม่ค่อยหลุดแต่ว่าข้างเนี้ย ก็ก็หลุดไปละตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เนาะที่ยังหลุดที่หลุดไปแล้วนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บริเวณคาง ของในบริเวณคางก็คือไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ก็หลุดไปพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ หลังจากแบบซับหน้ามันแล้วคือเห็นได้ชัดเลยว่าหลบว่าแบบมีหลุดเนาะแล้วก็เนี่ย ตรงนี้ก็หลุดเนาะเพราะว่ามันก็จะเห็นรอย แต่โดยรวมถือว่าแบบคุมมันได้แบบเลิศ คุมมันดีมากอะมาสรุปผลกันโดยรวมนะคะ ก็ในเรื่องคุมมันถือว่าคุมมันได้ดีเลยเนาะตามที่แบบทางแบรนด์เขาเคลมเลยว่าตัวเนี้ยมันคุมมัน แล้วก็เนี่ยขนาดทดสอบมา เก้า ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ซับหน้ามันออกมาแล้วอะตัวแบบความมันอะก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าแบบเออมันยังไม่เต็มแผ่นเลยเนาะแล้วก็สำหรับแบบสีผิวอะไรอย่างเงี้ยทำเฉดสีมาค่อนข้างแบบได้ดีเลย พอดีกับผิวเนตเลยเนตอะผิว เอ็น ซี สามสิบ ใช่ไหมลองลงไปแล้วเนตใช้เบอร์ศูนย์สี่อย่างที่ทุกคนบอกอย่างที่บอกทุกคนไปเนี่ยตอนแรกนะคะ ว่าเออมันพอดีผิวเลย ก็โดยรวมถือว่าเรื่องสีผิวก็คือประทับใจไม่ลอยไม่ขาว แล้วก็เหลืองแบบใช้แล้วไม่เทาเลิศอย่างเงี้ยโดยรวมถือว่าประทับใจมากก็เหมาะกับการที่ทางแบรนด์อ่ะเขาเคลมว่าตัวเนี้ยแบบเป็น Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear ตามชื่อเลยทุกคนแบบ long wear จริงๆ แล้วก็เหมาะแก่การใช้ทุกวันจริงๆ เพราะว่าให้ผลลัพธ์ที่แบบดี แล้วก็สวยติดทนมากจริงๆ พูดขนาดนี้ย้ำอีกทีนะแบรนด์เขาไม่ได้สปอนจริงๆทุกคนแต่ว่ารอบเนี้ยของดีจริงๆ คือแบบแทบจะขึ้นแท่นลูกรักคุชชั่นของปีนี้ไปเลยจริงๆค่ะคือทำได้ดีมาก ดีจริง แนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากดมาเขามีโปรโมชั่นเนาะเป็นโปร A อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ถ้ายังไงใครสนใจก็ลองติดต่อทางแบรนด์เขาดูอีกทีนึง เอาเป็นว่าชอบมากสำหรับตัวนี้นะคะทำได้ตามคำเคลมจริงๆสำหรับตัวโจวิน่าคุชชั่นตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะ เดี๋ยวเนตไปก่อนและ อันนี้แบบรีวิวร้อนๆให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าได้ของปุ๊บรีวิวปั๊บอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วเนาะทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่ได้ subscribe นะคะ กด subscribe ข้างล่างให้เนตด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในคลิปหน้านะคะ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบาย